กลับมาอีกแล้วนะครับผมกับ Minecraft ซ่อนแอบของพวกเรานี้ วันนี้เรารวมเพื่อนฝูงมาได้ประมาณห้าคนรวมผมเป็นหกคนไว้คนดู
ครับผมคุณ
เอ
เฮ้ย
เวฟ
เอ้ยเอ้ยอะไร
เอ้ยอ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเออเขาตัวใหญ่จัง
เอ้ย ตัวยาย
อุ้ย
เอ้ยตัวใหญ่
เลยวะ
ทำไมคุณเวฟตัวใหญ่จังเลยครับเนี่ย
ตาย
ยี
เย
ไม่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 มันมันคือคำสั่งของพวกเวอร์ชั่นใหม่
็ด อะไร ใช่ครับ
โหสุดยอดเลยครับ
นี่กูรู้ครับกูรู้
เอ้ ยเป็นไง สุดยอด
โอเคทุกคนวันนี้เนี่ยครับผมเราจะมาเล่นซ่อนแอบกันเหมือนเดิมหลังจากที่ อี พี ก่อนเราได้ลงไป มีคนบอกว่า map มันแคบไป
เฮ้ยมันเอา
มันเล็กไป
โอ้แบบอ่าแบบมันแคบไปมันเล็กไป
ธนูด้วยเหรอ
มัน
ครับ
โห
เล็กไปซึ่งวันนี้ครับ เรามากับคฤหาสน์สุดหรูแน่มันคือคฤหาสน์คือเราจะเน้นซ่อนแอบเฉพาะในตัวคฤหาสน์เท่านั้น ก็คือในบริเวณรั้วห้ามโดดออกมา
อุ้ย อ่า
ได้เลยครับ
คือตรงไหนที่มันมีกรงอ่ะ ก็คือห้ามไปอะไรประมาณนั้น
ได้เลยครับ
ใช้ธนูได้ด้วยเหรอเนี่ยโอ้โห
ซึ่ง อะไรนะอะไรนะ
ธนูได้ปะ
เนี่ย
ตู้
มาแล้ว
ครับผม
สุ่มหัวเหมือนเดิมนะกติกาของเราก็คือว่าใครที่เป็นฆ่าใครก็ตามคนแรกคนนั้นจะต้องเป็นคนต่อไป
ครับ
อ่า
ครับผม
ได้เลยครับ
โอเคทำกดมาเลยนะ
ครับผม
กดเลยนะครับ
เลยครับ
ครับผม อะไรอะ
ไปทำได้อะไรอ่ะ ไอ้ทำโอ้โห
<laughs>
ตอบมาได้วิชาเลย
โคตรง่ายเลย
โกงครับโกงครับโกงครับโกง
อะไรวะเนี่ย
คนที่กดได้เป็นเฉยเลยจะรั่ว
เฮีย
อะไรวะมันเกิดขึ้นยากมากเลยนะเนี่ย
เฮ้ยทำไมวะ ไอ้
โอเค เดี๋ยวเราจะมีเวลาให้แอบเนี่ยประมาณหนึ่งนาที โอเคนะ
โอเคครับ
ครับ
หนึ่งเกมโหมด
อ๋อ
survival ก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปครับอย่าเพิ่งไปครับ
เดี๋ยวผมแอบ
ไอ้ทำ
เดี๋ยวรอไอ้มอนอยู่เนี่ย
อยู่หลังต้นไม้แล้วกันนะ
นะครับ
เดี๋ยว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 
เอ่อตอนแรกนึกว่าแบบระบบเก่าๆโอเคเดี๋ยวสิบหกวินะครับ
เดี๋ยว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 กูแอบตรงไหนเนี่ยกูแอบตรงไหนเนี่ย
คุณดูคือคุณดูเออ
เอาแล้วสิบวิแล้วนะ
สิบวิแล้วสิบวิแล้ว
เออ
โอเคโอเคได้แล้วได้แล้ว
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ไอ้
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ไอพี ไอพีเนียนเหรอที
เออเนี่ยมาแล้วมาแล้ว
โดยเราจะหนึ่ง
ไม่รู้จะแอบยังไงแล้ว
ไปแล้ว
สอง สามปึ๊บเฮ้ยกดผิดมาเดินนะ
อ่าเอาเอา
reload
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ทำไมทำไมทำไมเวลามัน
สอง
สองชั่วโมงเลย
แปลกๆวะ
สาม สี
เหี้ย
เฮ้ยผม่มองไม่เห็นข้างบนแล้วอ่ะอยู่
ห้าสตาร์ทโอเค
เออเออมาแล้ว
โอเค
วิธีการ
มาแล้ว
ครับ
เวลาในการหาก็คือสี่นาทีนะ
ไอ้ทามกดนั้นด้วยไอ้
อ้าว
command block เลย
ไม่ใช่ห้านาทีเหรอ
นี่ห้าเนี่ย
แล้วต้องกด command block ด้วยเหรอไหนวะ
เอ้ย เอ้ยห้านาทีห้านาทีโทษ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 
ห้าทีห้าที
เอาละครับตอนนี้ครับน้องไทม์ของเราเริ่มหาเอ้ยไอ้ไทม์ไทม์ต้องมากดไอ้นี่ด้วย
โอ้โหตายแล้วผม
speed ด้วยใช่ไหม
ผมต้องผมต้องมากลับมากดไอ้ไอ้นี่เนี่ย
ใช่กด command block ด้วย
command block เนี่ยโอ้
อย่าลืมนะ
เอา
ตายแล้ว
ทุกคนเราสามารถกด เอฟ สี่ เพื่อมาดูไทม์ได้นะเว้ย
ได้ครับหุย
โอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นคนคนหนึ่งแล้วอ่ะเนี่ย
เดีย เอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ผมเห็นขามันโผล่มาแล้ว
เห็นได้ไงอ่ะ
กูเดียนแล้วนะ
ได้ไงวะ
กูเดียนแล้วนะ
เออ
เฮ้ย
เออ
ทำไม
ขาได้
ทำไมยูโน่อ่อนจังเลยยูโน่
เฮีย
เอ้ยอย่า
นะ
ถามวิ่งมาแล้วถามวิ่งมาแล้วถามวิ่งมาแล้ว
เฮ้ยตามมาแล้วเฮ้ยตามไปหาใครอะตามหา
จะได้
เอ้ยถามหาใครอยู่
ใครอะ
เอ
จะเจอหรือเปล่านะ
ออยู่แถวนี้หรือเปล่า
จะเจอหรือเปล่านะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาเข้าไปแล้วว่ะเฮ้ยผมกำลัง
เอาไม่มีไม่มีไม่มี
ผมกำลังเฝ้าดูคุณอยู่นะครับคุณไทม์
ไม่มี
ผมกำลัง
ถามถามกำลังเฝ้าดูอยู่ครับ
ไม่ไม่ตอนนี้ผมกำลังเป็นสัมภเวสีในการดูคุณอยู่นะ
<laughs>
<laughs> เอาละครับตอนนี้ครับไทม์เขาจะตัดสินใจอ้า
เฮ
วอุ้ยละเอียดนะคนเนี้ย
้ย
ที่ของแท้ว่ะ
เขาเช็คเขาเช็ค
เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าเวลาห้านาทีมันมันน้อยอยู่ปะ
ของแท้ว่ะ
มันใหญ่
เออ
แต่มันมี
อยู่
map มันใหญ่
speed นะ
แต่ว่า
อยู่นะ
เออแบบมัน
เนี่ยมันใหญ่
map map map
ใหญ่
อยู่นะ
มันถือว่าเราน่าจะปรับเป็นมาหกนาทีไหมหกนาทีรอบหน้ารอบหน้า
มากเลยอ่ะ
โอเคครับ
โห
แต่รอบหน้านี่ยูโน่เป็นอะไรแน่
เฮ้ย
อ่า
ไอ้เหี้ย
ยูโน่มันกากอะ
อ้าวอย่างนี้
เอา
ๆเฮ้ยทีวีอะตรงไหนอะเห็นพี่
ร้อยตาย
โอ้ยจีบีตาย
เอ๊ะไอ้ไก่พูดถึงกันมาเลย
เฮ้ยได้ไง
พูดถึงก็ตายเลยว่ะพี่
ทีวีโดนแล้วเหรอ
ทีวีแอบตรงไหนอ่ะ
ดูแล้ว
เออ
อะไรท้าเท้าทำใครจะ
เฮ้ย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 
อะไรไอ้ไทม์
มาเกียร์ล่ะทาม
ไม่รู้ไม่รู้ต้องแอบดูไว้ก่อน
เออ
เอ้ยเอาแล้วเอา
ไม่มีทามไม่มี
เอ๊ะอยู่ไหนว
แล้ว
ไปทำอะไรใน
ไอ้
ะ
บ้านใหญ่อะน้อง
ไอ้ไทม์ขายับเลย
นี่อ่ะทำอะไรบ้านใหญ่เหรอ
เฮ้ย
บ้านใหญ่เรียบร้อยบ้านใหญ่
ฮะทำอะไรบ้านใหญ่เหรอเออ
บ้านใหญ่โดนเลยไอ้
ทำอะไร
อะไรวะ
น้อง
ทำอะไรวะฮะทำอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะมาเหรียญได้ไงวะ
เฮ้ย เหลือพี่เอกกับไอมอนเหรอเอ้ยอยู่ไหนน
เฮ้ย เฮ้ย ของ
พี่เขาแอบ
ะ
แท้ว่ะ
เยอะสุดแล้ว
เฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
วิไอ้ไทม์หาใต้ดิน
เฮ้ย
เขา
เลย
แต่ว่าทำถือว่าเก่งนะเว้ย
เฮ้ย ไป
เขาเช็ค
ฆ่าได้ตั้งหลายคนตั้งสามคนเนี่ย
ไหนวะเนี่ย
เขาเช็คทุกเม็ดเลยนะครับโอ้
เฮ้ย
โอ้เช็คทุกที่อะตอนเนี้ย
โห
จะที่
อยู่ไหนวะ
เอาวะเฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้ทำทำไร
ชิบหาย
ไอ้
<laughs>
อุ้ย
เรียบร้อย
อ่
พี่ไม่
ไอ้ทำเก็บหมดเลย
า
กูว่าถ้ามันไม่
เอ้าไอมอนตายแล้วเหรอ
เฮ้ยเนี่ยเผลอๆมันไม่เห็นนะเมื่อกี้ สามสอง
แกกันเองกับเราอะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ทางไหนทางขึ้นอยู่
เรียบร้อ
โอเคครับ
ไหนเนี่ย
ย
อุตส่าห์เงียบตั้งนาน
ทางขึ้นอยู่ไหนวะ
โทษทีนะพี่ไอ้ทำมาดูดิเ
ไหนวะ ไหนวะ
ตรงที่มัน
อ๋
อ
ตรงที่ตามไม่ได้
เ
อตรงนี้
มองอ่ะ
อ
นี่เอง
โอเคมาเมื่อกี้ยูโน่เป็นคนโดนหาคนแรกครับเดี๋ยวเราจะต้องไปซ่อนเอ้ยเดี๋ยวรอบนี้คนหาเนี่ยให้เวลาหกนาทีเลย
อีกแล้วเหรอเนี่ย
อุ้ยหกเลย
มันจะได้มีเวลาหาเพื่อความละเอียด
เนี่ย
ถึงวิสุดท้ายป่ะ
เจ็ดหกห้า สี่สามสองหนึ่งโอเคอย่าพึ่งนะฆาตกรอย่าพึ่งเดินนะ
ยังยัง
โอเคครับ
ขอขอรีเวลาก่อนเอาไปทั้งหมดหนึ่งสอง
ผมดูด้านข้างเข้าแล้ว เจ็ดอ้าว
หุย
สตาร์ทเอ้ยทำไมมันได้หกนาทีนี้
มาแล้วว่ะ
ยูโน่เขาจะหาใครเจอหรือเปล่าเปล่าเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะน่ะ
อะไรอ่ะ
ทีไฟ เอฟ ดับเบิลยู ซี มาไงวะ
เฮ้ยมาไงอ่ะ มาไงอ่ะ
เผื่อล้ำลึกเผื่อล้ำลึก
อ๋อ คำสั่งนี่เองอะ
อ๋อเข้าใจ
อะไรคือทีไฟ ดับเบิลยู ซี ปะ ไม่ได้ทำไมกูไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มันขึ้นมาเว้ยเอาแล้ว
เอาว่ะยูโน่ไอยูโน่พยายามใหญ่เลย
ไหนวะอยู่ไหนวะ
เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
หาไม่
เอ้ย
แต่กูโดดไม่ได้
เจอหาไม่เจอ
อ้าวอ้าว
แต่กูโดดไม่ได้
โอ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อยกระโดดไม่ได้นะตรงนี้นะขึ้นไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
มันมันต้องหาทางขึ้นอีกที่หนึ่งเว้ยมันมีทางขึ้นอยู่ยูโน่มาครับ
จริงๆมันไม่มีเว้ยมันขึ้นทางนั้นแหละพูดอย่างนี้
เฮ้ยยูโน่ยูโน่จำไม่ได้สักคนเลยเหรอ
เนาะมัน มันต้องกดชิปป่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยมีคนเห็นว่ะไอ้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
ชิบหายแล้ว
ยิงไม่โดน
เอ้ยจุ๊บ
ยิงได้หรือเปล่ายิงได้หรือเปล่า
จุ๊บ จุ๊บ
จุ๊บ
ยิงได้หรือเปล่า
จุ๊บกู
ตายแล้วชนะแล้วแบบเนี้ย
ไอ้เหี้ย กูครับกด
มึงก็ยิงไปสิ
เปลี่ยนชื่อ
ไม่เดินนะ
เข้าดิจิตอล เขาไม่ได้เปลี่ยนที่แอบนะ
กูไม่ได้ไปเนี่ยไง
ไอ้สัส
นี่ไม่ได้แบบเดินอะไรยากเลยเนี่ยมีอยู่ที่นิดเดียวเองอะ
มึงเกมหมดไม่ได้ทำไมมันยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้เกมโหมดมันยิงโง่
กูได้ดูไม่เป็น
เฮ้ยมันยิงยากกว่าไอ้โอ
เรีย้บร้อยชนะแล้วอีกอ่ะเฮ้ยโอ้โหตายแล้วว่ะ
เรียบร้
ไอ้เอ้ยกูเสียเวลาชิบหายเลย
อยตายไปแล้วครับ
เสียเวลาชิบหายเลย
เฮ้ยเย่เราชนะแล้วเว้ยเราชนะแล้ว
เอ้ยมันยื้อเวลาอยู่เดี๋ยวมันยื้อ
เฮียเฮียเดบุรี
สามนาทีไม่มีทางหาเจอแน่นอนอ่ะบอกเลย
อุ้ยมันจะเจอมันเด็กยีโน่ไอ้น้องชาย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮียคำพูดคำจา
เว้ย ไอทีวีมันอยู่ไหนวะทำไมกูไม่เห็นชื่อทีวีอุ้ยทีวีแอบอยู่ตรงนี้อ่ะทีวี
โอ้โคตรเจ๋ง
วะ
เฮ้ย
อ่ะโคตรเจ๋งอ่ะน้องมันโคตรเจ๋ง
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับยูโน่ครับยูโน่ไอ้ยูโน่ไปไหนแล้ววะ
อุ้ย ไอ้ทาม อุ้ยไอ้
ไอ้โอ้
ละเอียดเหรอไม่ละเอียดเห
ไอ้ทามไปแล้ว
ย
รอไม่ละเอียดเหรอไม่ละเอียดเหรอ
ใช่เหรอยูโน่ฆ่าตามไปแล้วเหรอ
เอ
เออไอ้ทามไป้แล้ว
ย
มันเออ
ยูโรมันหาใครไม่เจอเลย
เฮ้ยทีวีระวังหัวโผล่นะ
ไอทีวี
สามสิบวิสามสิ
ทีวี
ขาโพขาโ
บวิ
สามสิบวินะครับ
พ
สามสิบวิครับสามสิบวิ
เขาจะได้อีกคนหรือไม่เขาจะได้อีกคนหรือไม่เขาจะได้อีกคนหรือไม่
โอ้โห ไอ้บ้า
หรือวะ
หา
บ้ามันใหญ่จังวะ
โหขนาดนี้หาไม่เจออ่ะเออบอกเลย
คุณคุณอย่าอ้างครับว่าบ้านใหญ่เพราะ อี พี ก่อนพวกคุณบ่นว่ามันเล็กไม่ใช่หรอ
โอเคครับ
เฮ้ยผมหาได้สี่คนเลยนะเว้ย
อัดคลิป
เออ
เฮีย
รอบที่แล้วมีผมคนเดียวนะที่บอกว่าแมปมันพอดีอ่ะแต่รอบนี้พวกคุณมาบอกว่ามันมันใหญ่นะ เรียบร้อยครับทีนี้ยูโน่ทีวีไปหาพี่เอกได้ครับ
เรียบร้อย
ไหนครับ
เอาผมผมขยับก่อนไปนึง
เฮ้ย ทีพีมาหาทำไม
มึงก็ทีวีหาพี่เอกดี
เดี๋ยวแป๊บนึง
น่ะพี่พี่เอกอะ
บอกแล้วว่า
ดูที่แอบมันดีทุเรศมากเลย
แต่ละ
ไอ้เป็นที่ที่ไม่ค่อยเนียนเลยอะ
<laughs>
คือมันคือตรงเดียวกับตรงมึงเนี่ย
เออว่ะกูลืมมาหาตรงนี้เลยว่ะ
เออ
ครับ
เอาของมาก่อน
หน้าประตูครับทุกท่าน
เอ้าอยู่ในกล่องไม่ใช่เหรอ
เอาของมาน้อง
แล้วก็เนี่ย ตรงไหนดีนะ
อืม
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุด
อ่ะ
เฮ้ย
ใช่เหรอพี่
เดี๋ยวรอยใบเขาแล้วพี่เอกกู
ถ้าถ้าพวกนายได้จุดแอบก็ลองบินมาหาฉันแล้วกัน
ไอ้ตามมันมึงจุดเดียวกูเลยไว้ตาม
ทำไมพูดอย่างนี้วะ
ไอ้
ที่ไหนวะออกนอกรั้วนะครับใช่ไหม
ที่ที่
เอ้าแน่นอน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ไม่
ครับ
โอเคครับ
ออกครับไม่ออกครับ
ผมเล่นตามกฎอยู่แล้วน้อง
อับ
โอเคครับ
ชาย
เอาออก
โอ้ยอย่าง
รู้ได้แล้ว
ตรงนี้นะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ
เนียนอ่ะ
อ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งได้ได้ได้
ขอจับเวลาก่อน
ชื่อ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 
หนึ่ง สอง
ชื่อนั่นแล้วชื่อนั่นแล้ว
สาม สี่
โอเค
หกโอเค
โอเคครับมา
เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
ที่ไหนวะ
ที่แอบแบบ
เจพี่เอกไปตึงจังวะ
ที่ง่ายเลยม่อน
เฮ้ย
ที่ง่ายเลยเหรอ
พี่อะไรวะเนี่ย
พี่เอกตึงจัด
เออแบบง่ายง่ายแบบง่ายง่ายเลยเนาะ
เฮ้ยพี่เอกแม่งแบทแมนอะ
นี่ถ้ามันง่ายเลยขนาดนั้นนะ
พี่อยู่ตรงไหน
พี่เอกโคตรแบทแมนอะ
ใช่หรอ
เออพี่เอกอยู่ไหนวะ
พี่เอกไม่แบบ
อัศวินรัตติกาลอะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เรื่อยไม่มีหรอก
อโศวิลติกา
ไม่มีหรอก
เฮ้ยทำไมพี่เอกแอบตรงนี้
พี่เอกก็ตึงอะ
ไม่มีหรอกที่ที่ปลอดภัยที่
แม่ง โคตรอันตรายอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแม่ง
ไอ้ตามไปก็เอ้ยเอ้ย้
โอ ย
คนแรก
เรียบร้อย
ไปไล่ไทม์
เอา
ดีนะกูไม่มาแอบกับมัน
โอ
ดีนะกูออกไป
้
โอ้
ก่อน
<laughs> ไอ้ไทม์ตาย ไหนคนต่อไปครับ
เอ้ย
ไอ้คนต่อไปคนต่อไป
ทำไมมันหาง่ายจังวะเฮ้ย
อะไรครับเนี่ยคุณ
เบทแมนอยู่ไหน
ทำไมคุณเจอผมง่ายแบบเนี้ยคุณ
โอ้
ไม่รู้ครับ
เดี๋ยวผมเอาสมุดก่อน
ไหนพี่เอกเขาอยู่ไหนเนี่ย
โอเคปึ๊บ
ผมขอหาก่อน
โหยอุตส่าห์แบบแอบในที่ที่ไม่คิดว่าจะหานะเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหพี่เอก
พี่เอกแม่งอัศวินรัตติกาล
ทำไมเขาซ่อนเก่งจังวะ นี่ไงอัศวินรัตติกา
เอาเรียบร้อยพี่
เอาล่ะเอ้ยได้ยังไงวะ
ร พี่
ใครมันพูดว่า
เฮ้ยแล้วทีวีทีวี
อันนี้แบบ
อัศวินรัตติกาล
อยู่ไหนอะ
masterpiece เลยนะอันเนี้ย
ที่อยู่ไหนอะ
ที่ตัวได้ไง
โอ้ นะ
เก็บสามแล้วครับ
ทีทีทุกกดชิปดิ
โคตรโหด
เออ
ไม่พี่เอกเราไม่ต้องห่วงพี่รอบต่อไปเราไม่ได้เป็นหรอก
ไหนวะ อะใครเป็น
ใช่ครับ
ไอ้ทามไง
ไอ้ทำก่อนเป็นอีกแล้วเหรอโอ้อยู่ไหนกันวะไอ้
เออ
เฮ้ย
สองคนนั้นอะ เอ้ย
เออ
อ่า
เออ
อ่
เออ
ไอ้
า
ไอ้ไป
โอ้
โถ
ร้อนนะ
บอกแล้วอย่าซ่อนที่เก่า
ไม่ใช่ผมเนี่ยจะดู
มุกเดิมใช้ไม่ได
มุกเดิม ไม่ฮาไอ้กูว่าอีกตัวนึงก็ต้องมุกเดิม
้
จะได้
ไอ้มุกเก่าๆไอ้มุกไอ้มุกใต้หลังคามันอยู่ไหน
อืมมันไม่มีหรอกมุกดูมุกเดิมอะไรไอ้มอนเปิด
เอ้ยไม่มี
พี่บอก
ทีวีทีวีมึงต้องทีวีไปหามันอ่ะเพราะมันชื่อชื่อเราไม่เห็น
ไม่มีไม่มี
เอ้า
เอาเลยเว้ย
เดี๋ยวนะ
โดน
เอาเลย
ผมกำลังคิดอยู่กำลังคิดอยู่ไอ้
หลอก
เจอหรือเปล่
โอ้ยตัวสุดท้าย
ขอโทษ
า
นี่ผมว่ามันต้องแบบ
ที
อะไรพี่
เนียบเนียนว่ะ
กูที่มาไปเนี่ย
เนียนเนียนไอทีวีนี่บอกเลยว่าเล่นเนียนเลยอ่ะรอบเนี้ย
หุยโอเคครับสามนาที
เอาแบบสุดอ่ะเอาสุดอ่ะ
เอาสุดเลยเหรอ
อะไรพี่บอกเขาไปไหนแล้วเนี่ย
เออ
เออเอาสุดเลยเอาสุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร
อ่ะ ดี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 
เอ้ยได้
ไอ้
ได้
ไอ้
พี่บอกเขาอยู่ไหนวะ
หากัน
เอาแล้วว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีไหมไม่มี
ไม่ได้ไม่เจอไม่เจอ
อุ้ยไม่เจอไม่เจอเอ้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยดิอย่าเฮ้ยดิ
ยเฮ้ยไม่ละเอียดว่ะไม่ละเอียดว่ะเมื่อกี้
อย่าเฮ้ย อย่าเฮ้ยดิ
เดี๋ยววะ
เฮ้ยเขาเขาเช็ค
เออน้อง
เฮ้ย
หมดเลยว่ะคนเนี้ย
ตกใจ
ไม่มีเลย
เขาอยู่ไหนพี่ว่าเขาอยู่ไหนอะผมหาไม่เจอ
นี่ เฮ้ยม่อนไปไหนอะทำไมม่อนไปไกลจังอะ
เอ้าเฮ้ยเอ้าไม่เห็นได้ไงวะ
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้า
เอ้ยดูดูมันพูดดูมันพูด
เฮ้ยพี่ม่อนโดนปั่นแล้วม่อนโดนปั่นแล้ว
อ้า
ไอ้
ว
แน
อาจจะอัศวินรัตติกาล
ไอดีพีไม่
่
ก็ได้ครับพี่
อันนี้
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน
อาใจ อาใจ
มา มหาอะไรไม่รู้
รัตติการ
ไหนวะ
ม่อนไม่ละเอียดนะม่อนไม่ละเอียดนะม่อนไม่ละเอียดนะม่อนพี่ผิดหวังในตัวม่อนนะแบบเนี้ย
เราวิน ติกา
อุ้ยใช่หรออุ้ยกูจะตายแล้วขอ regen ได้ไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ลุย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไร
อะไรไม่มี
ใจ
อยู่ไหนวะ
ปั่นกันเองเว้ย
อ่ะมาผมผมเชื่อผมเชื่อที่สุดท้ายอะใต้หลังคาชัวร์ๆยังไงมันก็ต้องใต้หลังคาไม่มีทางหรอก
จังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย
เงียบทุกคนเลยครับเพราะม่อนบอกจะไปใต้หลังคานะครับ
เฮ้ยไม่มีหรอก
เอ้ย
ทุกคนนี่เงียบ
มาอะไรน้อง ไหนว่ายน้ำ
ไม่เห็นนะครับ
เฮ้ย
พี่เป็นเรียบเรียบ
สามสิบวิ
อ่ะเดินแล้ว
ไม่เห็น
เฮ้ย
โดนหลอก
ไม่ใช่หลังคาหรอ
หลอก
โดนหลอกแล้ว
ยี่สิบวิทุกคน
อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำ
อุ้ย ใช่หรอ
วิ่งไปไม่ถึงมันมาแล้วล่ะ
เออ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
พี่แอมไงวะ
เก้าแปด
ต้อง
โอ้โหเฮียไปอยู่ไหนวะเนี่ย
ต้องลงไปอีกอะ
มันอยู่ใต้ดินอ่ะ
มันอยู่ห้องใต้ดินอ่ะ
ตรงไหนดิโอ้ตาย
อ่ะ
ไม่คือผมอะผมว่านั่งคำนวณได้ป่ะกดชิปมันต้องเกาะอะไรสักอย่างอยู่แน่ไม่น่าใช่
ไม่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 ที่มึงมาที่นี่แล้วมึงเดินกลับเพราะอะไรรู้ป่ะ
โดนหลอก
เพราะ
โดนหลอก
ไอ้เหี้ยคนโง่เลย
เนี่ยมึงเดินผ่านไปแล้ว
อ่ะไหนไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเคลียร์หมดเวลาแล้วไหนโอ้
มึงเดินผ่านไปแล้ว เนี่ยเนี่ยหันหลังไม่ดีเนี่ย
แล้วมึง
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ก็หันหลังมาเลย
แล้วมันแล้วมันจะกดชิปเพื่อ
โดนหลอกไอ้พี่
เดิน
เอ้ยมันกดมันกด
โดนหลอก
หลอก
ทำเหี้ยอะไร
โดนหลอก
ไม่
หลอกพี่โดนหลอก
นั่นแหละที่กูสงสัยว่าไอทีวีจะกดชิปทำไมทั้งที่มันก็ไม่เห็นชื่ออยู่แล้ว
โดนหลอกหลอกทีมตัวเองไง
ไอ้เหี้ยมันมันกด
หลอก
หลอกไอ้หลอกไอ้เหี้ย
ชิปทำเหี้ยอะไรวะ
เจอละกูได้ที่แบบอย่างดี
ใช่หรอ
ได้เหรอ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เนี่ย
เอาแล้วนะ
แปด
เฮ้ยนี่
เจ็ด
เจ็ดหก
หก
อู้
อืมอืมอืมอย่าเพิ่งนะไทม์อย่าเพิ่งมานะเดี๋ยว
เห็นวะ
ครับผมครับผม
ขอจับเวลาให้ห้าวิก่อน
มาเฮ้ยไม่รู้ไม่รู้
นี่ไอ้ทามไอ้ทามอยู่ห้องไอ้ทามอยู่ที่พี่แอบข้างก่อนนู่นนู่น
เฮ้ย
อ๋อโอเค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 
นู่นนู่นน่ะ
เออ
เจอละเจอละเจอละ
น้องน้องมันรอบคอบน้องมันรอบคอบ
เอ้ย ทีวี ทีวีจีเนียนว่ะทีวี
นี่เรามีไอ้ทามเช็ค
ไม่รู้ต้องแอบดูไว้ก่อน
เฮ้ยทีวีเนียนว่ะทีวี
ทีวีเนียนว่ะ
ฮึบฮึบ
จริงจริง
อ้าวแสดงว่ามีอะดิ
จริงจริงจริง
ระวังนะเชื่อกูมากอ่ะโดนหลอก
เฮ้ยไอ้พวกเหลี่ยมไอ้ทาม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 ซ้าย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 
เอ๊ะไหนวะ
เฮ้ย
เอ๊ะประตูไม่เปิดเลยเว้ยเอ้ยไม่ปิดเลยเว้ยเฮ้ย
พี่เอกพี่ก้มทำไม
โอ้โหบ้านหลังนี้ไม่มีแล้วตรงนี้
พี่ก้มไหมอะพี่
ไอ้เขาเฮ้ยเขาเขารู้จักเคลียร์เคลียร์เป็นโซนๆนะ
เอ้
ไอ้ดี
พี่เอกมาตรงนี้ยังไงอ่ะ
นี่
มันมีอยู่น้องแต่พี่ไม่บอก
นั่นแหละ เออมา
ไอ้ยี่คนเหี้ย
เฮ้ย
ได้ไงวะ
เลย
พี่เอกพี่เอกมาตรงนี้ยังไงอ่ะ
มัน
เออ
เฮ้ย
มีทาง
ทางไหนอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอสรรหาจังอะ
อยู่ มันมีทางอยู่มันมีทาง
ไอ้มันมีอยู่เนาะ
เฮ้ย
อยู่
แต่พี่ไม่บอก
ทำไมกู กูไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีอ๋อ
โอ้ทำไมที่มันโอ้ทำไมที่มันเหี้ย
อะไรวะน้า
พี่บอกเลย
โอ้ไปได้พี่
ได้ได้พี่
ไม่ได้พี่ไม่ได้
เออพี่ใบตัวเองนะพี่ไม่ใบคนอื่นหรอกมันหาไม่
นี่
เฮ้ยโอ้โห
เจอ
เอา
เอาว่ะ
สงสารว่ะ
เหี้ย
กูชอบจริงๆเลยว่ะ
เหี้ยทำไมซ่อนแอบทีไรเขาแอบเนียนตลอดเลยวะ
เออเขา
เฮ้ย
นี่ไอ้
เก่งนะคนเนี้ย
คราวนี้หาไม่เจอเลยว่ะเฮ้ยไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ไอ้ทำเช็ครัวเลยทำเช็ครัวเลย
ไอ้มอนไอ้มอนคนทุเรศอ่ะ
ว่า
เช็ครัวเลย เช็ครัวเลย
อ้าว
เช็ครัวเลย
เป็นคนทุเรศอ่ะ
แล้วอ่ะ
ไอ้มอนคนทุเรศ
ที่เดิมเลย
ทุเรศไป
เดิมเลย
ที่เก่าๆที่เดิมๆ นี่ทำหาเอ้ยไอ้ยันนี่อีกแล้ว มันอยู่ในที่เดิมปะเนี่ยยูโน่เนี่ย
อะไร
เดินเลย
อะไร
เหี้ย
ไม่ถึงก็ได้นะ
ผมผมผม
ไอ้ทาม
เพราะพี่เพิ่ง
รอ
เพิ่งเดินผ่านผมไปเมื่อกี้
ผ่านไปถึง
ผมต้องโกงอีกพี่เอกไหมเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
พี่เอกนี่คาดไม่ได้เลยอ่ะ
ตาม
เออ
ไปเลย
จริงเหรอวะไปไม่เห็นเจอเลย
เออ อ่ะให้โกงพี่เอกไหมโกงพี่เอกไหมรอบนึง
ไม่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 อย่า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  ได้ยังไงวะกูงงตรงนี้แหละ
ไปได้ยังไงวะ
มันมี
มัน
ไอ้เหี้ย
ได้ไง
คือ
มีมันมี
ทุกคนรู้ว่าผมนึกว่ามันมีแค่นี้เว้ยแต่เขาเก่งมากเลยอ่ะ
มันมีมันมี
ไปได้ยังไงวะเฮ้ย
เหี้ย
มันมาได้ยังไงวะกูงงเลย
เหี้ย อัจฉริยะการซ่อนหา
going going สักประมาณแปดวิได้ไหม
โอ้
เฮ้ยโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ยอาผมกูยังไงกูยังไงกูยังไงอ่ะเอ้ย
เฮ้ยไปได้ยังไงวะ
โอ้ย พี่จาด
ไปยังไง
อ่ะกูยังไง
เจ็ด
วะเฮ้ย
รอบไหมกูยังไงรอบไหม
หก
เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวซ้าย
เอ้
ห้าสี่
ย ทำทันหลังทำหลัง
หันหลังหันหลัง
สาม
พลังพลัง
สอง
โอ้โหมีประตู
หนึ่ง
โอ้โหมีประตูอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยเชี่ย
ไอ้เหี้ย
เดิน
โอ้โ
คนเหี้ยเลย
หลอก
ห
โดนหลอก
เดิน
เชี่ยเนี่ย
โดนหลอก
โดน
โดน
สุด
หลอก
หลอกนี่
โหด
เยสสมแล้ว
กูโหลด map นี้มาในแท้กูยังไม่รู้เลยว่ามีตรงนี้ด้วยเองใช่ไหม
โดน
นักรัดเลาะ
โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมกับมินิเกมซ่อนแอบของเราฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
หลอก
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันบ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิป
ครับ